สายสุขภาพห้ามพลาดเลยครับ เพราะนี่คือแอปพลิเคชันเพื่อคนรักสุขภาพโดยเฉพาะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับชื่อว่า Spring Up ครับ แม้ว่า Spring Up นะครับจะเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ แต่จะบอกเลยนะครับว่านี่คือแอปพลิเคชันที่มาแรงมากๆ แอปนี้มีดีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ Spring Up ครับเป็นแอปพลิเคชันน้องใหม่นะครับซึ่งสามารถที่จะตอบโจทย์คนรักสุขภาพได้แบบครบวงจรนะด้วย 3 ฟังก์ชันหลักด้วยกัน นั่นคือ Food Fitness แล้วก็ Telemedicine ฟีเจอร์ Food นะครับหรือว่าอาหารเนี่ยผู้ใช้สามารถบันทึกการกิน และก็สามารถที่จะใช้ระบบคำนวณโภชนาการแบบอัตโนมัติได้ด้วยครับ ไม่ใช่แค่จำนวนแคลอรี่นะครับแต่ว่าสามารถที่จะรู้ลึกไปถึงสารอาหารต่างๆได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีน ส่วนฟีเจอร์ Fitness นะครับก็ยังมีแผนการออกกำลังกายที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคล ตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่าง ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือมีคลิปแนะนำการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี โดยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยมหิดลมากกว่า 200 คลิปเลยครับ ส่วนใครที่อยากถามคำถามสุขภาพนะครับ ก็สามารถที่จะแชทคุยกับคุณหมอแบบออนไลน์ได้เลยฮะ ตอบทุกข้อสงสัยแบบไม่ต้องรอให้ป่วยก็ถามได้ครับ สำหรับฟังก์ชัน Telemedicine ของ Spring Up ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งจะบอกว่าตรงใจกลุ่มเป้าหมายที่รักสุขภาพมาก ๆ เลยครับ นั่นคือการเปิดให้ปรึกษาปัญหาสุขภาพกับคุณหมอได้แบบไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ นานถึง 1 เดือนฟรีด้วยกันครับสำหรับผู้ที่กดรับสิทธิ์ 100,000 คนแรก หลังจากดาวน์โหลดแล้วก็เปิดใช้งานได้ภายใน 3 วันแรกครับ ใครที่ใช้แอป Spring Up แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจ อย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆนะครับ เราจะได้สุขภาพดีไปด้วยกัน ติดตามรายการ Biz Eye View ได้ในช่องทางโซเชียลมีเดียของ SCB Thailand